ก็เดี๋ยวเราจะไปที่เชียงแก้วนะพี่เนาะบ้านเชียงแก้ว
ครับ ครับ
รูปส่งมาให้ดูอย่างสวยเลยทะเลหมอก ที่ไร่ของพี่อะไรนะพี่
พี่กิติ
พี่กิติ ดูนะที่ไร่ที่ดูรูปเลยให้ดูรูปนั่นแหละแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูของจริงกันพรุ่งนี้เช้าครับตอนนี้กลางคืนละ <coughs> สวัสดีครับมาเปิดคลิปซะมืดเลยนะตอนนี้EP นี้นะ ฅนแคมป์จะพาทุกคนนะไปเที่ยว หมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านเชียงแก้วครับ ตอนนี้ผมมา รอพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่อินทร์ครับพี่อินทร์แกจะเป็นคนพาผมเข้าไป นะครับ จาก ตอนนี้ที่ผมอยู่คืออยู่ที่หมู่บ้าน บ้านแม่ต้านครับนะโอ้ขี่รถมาเบอร์ <laughs> ถึงก็มืดแล้วด้วยเลิกงานแล้วก็ออกมาครับนะตอนนี้อยู่ที่บ้านแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับเดี๋ยวเราจะเดินทางจากที่บ้านพี่อินทร์เนี่ยไปอีกประมาณ1ชั่วโมง เราจะไปรอชมวิวทะเลหมอกที่บ้านเชียงแก้วกันครับ แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่บ้านเชียงแก้วก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับแต่ตอนนี้รอพี่อินทร์ก่อน พี่อินทร์กำลังเดินทางมาถึงแล้วเราก็จะ ไปกับรถพี่อินทร์ โอเคตามไปดูด้วยกันครับไปว่าที่เชียงแก้วนะที่บ้านเชียงแก้ว มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับ สนใจก็ตามไปดู
อรุณสวัสดิ์ครับผม มา นี่6:30ละ ตื่นมาพักตรงนั้นนะตื่นมารอบแล้วหลับไปอีกแป๊บหนึ่ง ไปดูวิวตอนนี้ครับ ดูวิวข้างหน้าผมนี่ <laughs> ยังไม่มีหมอกเหมือนในโลก ฮะ เดี๋ยวต้องรอน่าจะต้องรอแสง อาทิตย์ลงอีกสักหน่อยน่าจะขึ้น อันนี้ลงมีบางๆละตอนแรกไม่มีเลย อันนี้ก็บรรยากาศที่กระท่อมที่นอนกัน นะ เรานอนกัน2 คนกับพี่อินทร์ครับนี่บรรยากาศ นี่ มันอยู่ กลางไร่เนาะอยู่กลางไร่ของพี่เจ้าของชื่อพี่กิติ ครับ เดี๋ยว แกจะขึ้นมาหาเมื่อวานก็ มารอรับแล้วก็กลับลงไปเข้าไปที่บ้านที่หมู่บ้านครับหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง เฮ้ บรรยากาศดีนะ ดีดีดี รอทะเลหมอก รอหมอกครับ เนี่ยรอหมอกอีกแป๊บนึง ดูว่ามันจะขึ้นเหมือนในรูปไหม ตอนนี้เวลา 7 โมงกว่าแล้วครับ จะ 7:30 แล้ว ก็ มีหมอกให้เห็นได้บางๆน้อยๆนะครับ ก็ตามนี้เลย ประมาณนี้ครับ แต่อยู่ที่กระท่อมนี้อยู่มุมดีอะมุมสวยเลยครับโอ้ มีช่องแสงเข้ามา ครับ ทีนี้ก็จะเป็นหมอกบางๆปนกับควันไฟของชาวบ้าน ที่นี่ ครับสวยครับ อันนี้เราอยู่กับพี่กิติ ครับผมนี่ครับ เจ้าของกระท่อมครับเจ้าของ ขอบคุณมากๆครับวิวดี
ไลฟ์สด
แต่ อะไรนะ
ไลฟ์ วิดีโอนะ
แต่ยังไม่เหมือนในรูปเนาะ
เออ
เราต้องมาใหม่อีกรอบนะพี่ <laughs> ต้องมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ไม่เป็นไรอากาศดีก็จะ ติดต่อเลย
ครับ
ต้องชื้นๆใช่ไหมถึงจะแบบฝนใก
ใช่
<laughs>
ล้ตก
มันไม่ใช่
อันนี้มันดอยอะไรนะพี่ ข้างหน้านี้ดอยอะไรนะ
ที่ไหน
แล้วก็บโจ
นี่นู่น
ก็บะโจ
เออ
ก็ว่าโจ
ก็บะโจ สูงสูงนู่นเนาะพี่เนาะ
คนไทยก็แปลเป็นไทยก็
เห็นมีพระธาตุ
ดอยพระอินทร์
นู่นอ๋อแปลเป็นภาษาไทยว่าดอยพระอินทร์
ดอยพระอินทร์
อันนี้สามารถเดินไปได้นะครับเดินขึ้นไปแต่
ทะลุผมรักเยเลย
จะมี ทะลุออกไปฝั่งนู่นนะครับฝั่ง
บ้าน
ไอ้ พอบือละคีที่จะออกไปแม่ละเมิงนู่นครับ
สีคุกคี
ทะลุไปได้แต่วิวสวยนะ วิวสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนพี่
นะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนครับ
ตอนแรกโปรแกรมว่าจะขึ้นไปข้างบนอะแต่มัน ไม่ได้
<laughs>
ตามทางยังนะ
โอเคเดี๋ยว
ยัง
เลยจะลง
สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปที่หมู่บ้านครับ
ในบ้าน
นั่น
เดี๋ยวไปดูไป ที่หมู่บ้านนี่มีลำห้วยตัดเข้ามา
เราริมจะลงริมน้ำริมสระ
ที่หมู่บ้านครับมีวิวสวยๆอยู่เดี๋ยวไปดูไป
ริมน้ำ
survey ก่อนรอบนี้ถือว่ามา survey มาดู ก่อนว่าเส้นทางมายังไงแล้วก็ มีมุมไหนบ้างที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกครั้งหนึ่ง จะมีกิจกรรมมีอะไรมีประเพณีมีวัฒนธรรม มีกิจกรรมให้เราได้มาสัมผัสนะก็เดี๋ยวมารอดูกัน ครับเดี๋ยวจะลงไปหมู่บ้านเดี๋ยวนั่งพักชมวิวอีกแป๊บนึงก่อน ไปครับมาเราจะลงไปที่หมู่บ้านกันละ เดี๋ยวให้ดูทางลงเมื่อคืนที่เรามากัน ทางขึ้นมานะครับจากข้างล่างนู่นน่ะจากล่างนู่นเลยนะ ตีนดอยนู่นนะขึ้นนะ ใส่โฟลงมาพี่ เดี๋ยวนะดูทางครับ
ทางไม่เสร็จ
ไม่เข้าอ่ะ
ทำไมไม่เข้า
โอ้ธรรมดาก็ได้อยู่
แต่ว่ากว้างอยู่ก็กว้างอยู่นะแต่เมื่อคืนมันมืด
ครับ <laughs> เมื่อคืนมามืดเลย เสียวโคตรเสียวแล้ว <laughs> โอ้ยดูทางครับเดี๋ยวให้ดูทางไปเรื่อยๆอย่างชันนะ โอ้ดูครับโคตรชันอ่ะที่มาเมื่อคืนดูข้างหลังนี่ โอ้ ชันนะครับอันนี้ดินไถใหม่ไว้ด้วยครับทางไถไว้ใหม่
ได้ไหมครับว่า
ได้ครับได้ เห็นด้วย โอ้ยแคบด้วยครับไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่
มืออาชีพนะ ขับมืออาชีพ
ถ้าไม่เคยเส้นทางก็ ผ่านแบบนี้ไม่ได้หรอก
นึกว่ามังกรต่างถิ่น
ครับบนนู่นนะเราอยู่กันบนนู่นนะครับ
ไม่เกิดขี่คันนี้
โอเค เดี๋ยว ลงไปเจอที่หมู่บ้านดีกว่า
ลงไปทาง เดี๋ยวตังวันแต่ไม่จ่าย
ตอนนี้ก็ลงมาถึงที่หมู่บ้านนะ ที่หมู่บ้านเชียงแก้ว นี่เรามาถึงอันนี้บ้านของ พี่อินทร์ครับอยู่ที่นี่ เห็นมาแวะที่นี่อยากกินข้าว บ้านแกสวยนะ ดู มีน้องวัวด้วยครับ วัวหลายตัวเลย เดี๋ยวเข้าไปในบ้านแกครับแล้วก็ ไปดูว่า เราจะมีมุมไหนที่สวยๆนะเดี๋ยวไปหามุมสวยๆดูกัน
กา กวา นาเมตาเกย ควานาเลโนเช พาบุตาเด 我的在。 จ กะ ทา คลีลนะโซ ควายควาย ควายควายจ กะทอคลีลนะโซ กา กา ควา นาเมตาเยควายควาย เย กวานาเลโนเช พาโบตาเด เลวาบาพลอควายควาย ควายควายนะสุบาเลวาบาพลอ ละโท ลุยเก กะบาเบคาควายควาย เยโลกอฟากวาบุตามานาฟา 哪里
โอเคตั้มมือรอ
没。
การเดินทางมาครั้งนี้ของผม ถึงแม้จะผิดหวังกับทะเลหมอกที่ต้องการ ก็ ยังมีธรรมชาติที่สวยงามอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่นะครับ และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มรูปแบบกับ การท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรม มีผ้าทอ มีการล่องแพ มีจุดชมวิวสวยๆนะครับ แล้วก็มีการแสดงของชาวบ้านนะครับ หรือใครที่อยากจะพิชิตยอดเขากอบาโจ ก็เชิญมาที่นี่ครับ